เตเนี่ยเอาดูอิน
เล่นเล่นแล้วลิเลียอาโกนี่
จัดมาดิ เอียงฟ้าด้วยไอ้เหี้ย เว้ยปะวะ
ถอยกันหมดโจ๊กจะมาจรวด จรวดไม่โดน
มีหน้าตัดเว็บหลังป้อม
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
เอาเฮียสุดแล้วเอาแล้ว ตามช้าเลย
ต่อไปคนละครึ่งหลอด ไม่โป๊กสองในพุ่ม เจ็บอยู่นะตุเรน
อืมพี่ป่าโดนอยู่นู่นน่าจะโดนตุเลนนะไอ้เหี้ยตอนป่า
มันไปเก็บเลือดหลังป้อมอะตุเรนเก็บเลือด ตีแนวแล้วเรารอดูกลางฟ้า
ล่างเลนให้
หา ฟาร์มครับพี่
จบบน มันจบ
ให้
พี่
บนในไปเวียน
ให้คีร่าสี่แล้วหาเล่นได้เลยอะ
พี่พี่ต้องรีว่ะเว็บนี้ไม่งั้นข้างบนโดน
มันจบบนนะ
รอรับบทเคลียร์กลาง มาเข้าแอลได้ ตุเรน
นี่ข้าง
เฮ้ย
โผล่บน
บนโดนได้เลย
บอลมันเอาน่ะ
ตายแล้วตายแล้วโดนได้อยู่แล้ว มันจบสี่อ่ะข้างบนอ่ะ
เฮ้ยมาดูอินออกดาบว่ะ
เล่นแรง
ผมย้ำเลือดไม่ได้นะ
ไปดูอยู่
ไม่มีจับ
ไปรับเวฟก่อน
ผมว่ามันไหวไหมซีเนียลสี่ไหมวะ
ไหวเลยไหวไหว
ยังไม่สี่ยังไม่สี่
เหยียบเหยียบเหยียบ
มันมากวนตีนแน่เลยไอ้มีนา
ไอ้โจ๊กเกอร์แปดแล้วนะ
ไปล่างล่างล่าง
เฮ้ยถอยถอยด้วย
ล่างถอยล่าง
ว่า
โอ้โห
ถอยทันปะ
ยังไม่ทันผลิตเลย
เฮ้ยได้อยู่ ไอ้เหี้ยโดนมีหน้าคอ
เรนบอกอย่าเพิ่งเปิดไม่เป็นไร
วางนะเล่นระวัง
ว่าไอ้เหี้ยโดนกวนตีน
ปึ๊บ หาโจ๊กหาโจ๊ก
damage ต้นเกมมันเยอะนะตอนนี้ เป็นมีหน้าตุเลนโจ๊กอะ
เฮ้ยกูหลบโจ๊กได้หลบแปะโจ๊กได้โจ๊กเกือบตายครึ่งหลอด เล่นได้นะ เอาให้
รอแล้ว
โดดสวนมาดิ
เอาไปน้อง ไปรีเลย
รับกลางได้อยู่
พี่ช่วยรับ ข้างบนเป็นแคสเซเนีย
ก็มีหน้าเข้าแดงนะ
ไม่ไม่มีผลิตผลิตสิเวีย
ดูอยู่
มันดึงแล้วมันดึงแล้ว
เฮ้ยเหยียบเหยียบมีหน้าได้นะเหยียบมีหน้าได้ ไม่ทันปะ
เอา
เอาได้ปะ
ได้ปะ ลุมแม่งเลย
เอามาต่อ
ตายตายตาย
ลุมเทพ
บนโดนไหมเนี่ยน้อง
เจาะเล็กก่อน
บนสามตัว
หาตังค์
ได้เคลียร์กลางก่อนนะเว้ย
อืม
ตูเลนเดินกลับมาละ ตูเลน
ได้ปูได้ปู
กดรีครบแล้วตูเลนอะ
เคลียร์กลาง
โอ้ยเชี่ยพูดคนเดียวหรือเปิดไมค์
โจ๊กอยู่ไหน
มันเปิดมังกรนะ
ตัดเว็บหลังป้อมป่ะพี่
ได้ได้ซีวิจับนะ
อืมพี่ไปตัดเลยเดี๋ยวผมดูให้
เซเนลน่าเซเนลน่าจะมีลงแล้ว
เอ้ยช็อกช็อกได้
อืมพี่ไปตัดเลยพี่ไปตัดเลย
ห้าวิจับ
นะเนี่ยช็อกได้นะ
วิจับ
เจ็บเจ็บ
อ๋อลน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 
บนตีนมันพอก็ได้
เฮ้ย
ถอยได้อยู่บนสี่บนสี่เอาเอาล่างเอา
ไหวนะไหวไหวไหว
อุ้ยไป
ล่างได้เลยเอาล่างได้เลย
โอ้ไหวป่ะเดี๋ยวรับกลางให้ก็ได้
ไหวไหวไหว
มึงมึงไหลมาบนเลยได้ปะ
เฮ้ยฮาโดวีนันติแล้วติแล้วตัวนั้น
อืม บนปล่อยก็ได้พี่ได้ได้ล่างแล้ว
ผมปล่อยแร่แร่ล่าง
เอ้ยข้างบนมันเจ็บสสองนะเว้ย
ฟาร์มฟาร์มบูไปฟาร์มบู
ไม่มีอันติไม่มีอันติอะไร
ฟาร์มฟาร์มบูยึดยึดยึดแอลได้นะยึดแอลซ้ายไหม รอบวกได้เลย มาอยู่ ยึด
ข้างบน
บัว
แอลซ้ายเฮ้ย
มีเว็บ
มันเกิด
ล่างล่างโผล่สอง หาบวกตรงกลางได้
อันติห้าวิ
มันน่าจะรีอ่ะคู่กลางมันอะ
อืม
โล
ปิดปิดโจ๊กทันว่าปิดปิดโจ๊ก
เอ้ยเดินกวนตีนดีกว่า
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้กันตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวไปรับบนให้
ไว้ออกรับคน
มีล้างแล้วนะ
ตูเรนจะสไลด์มา
อุ้ยไอ้เหี้ย
กลุ่ม
โอ้โหต้องช็อกเลยไอ้สัตว์
โจ๊กแปะ
มาอยู่
แรงจัด
อ่า
ไปช่วยช่วยมาช่วยรับกลางหน่อย
มามากลางโจ๊กโจ๊กแปะแล้วโจ๊กแปะ
เฮ้ยมันยาวะเนี่ย
จับจับได้นะ
เก็บไว้พอ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้ล่างน่าจะแตก
เกลียแล้วเกลียแล้ว
มันมันมันคัดมันคัดเราล่าแล้ว
ตูเรน ตูเรนเจ็บมากตูเรนเจ็บมาก
เอาเอาบอลไปเลยบอลเสีย
เฮ้ยเอ้ยเอาซีเนียลได้ซีเนียลตัวเนี้ยตัว
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ได้ไปนะตีบนมาตี
ตัวเนี่ย
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
บนตีบน
เซลตี
รอ save เลือดเคลียร์กลาง save เลือดเคลียร์กลางก็ได้
เอ้ยกูโป๊กสองกูโป๊กสองเฮ้ยมีหน้าลงแล้วมีหน้าลงแล้ว
ไม่ไหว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 
บนดันฟรี
ไปกันก็ได้
พี่ช็อก
ไหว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 เอาเอาเลยเอาเลย
มันต้องมารับเว็บบน
มันเสียล้าง
เคลียร์
เจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด
ตีคลองได้นะเว้ย
หมดเลย
กลางเจ็บสี่เลย
เสียหมดเลยเสียหมดเลย
เดี๋ยวด้านล่างให้
ได้กลางป่ะพี่ไม่ได้ได้
เอ้ยมาบีบกลางอยู่นะ
มันเจ็บนะเว้ยฮาดูอินอะ
ดเวนตายดเวนตาย
ตาย ตายเบิร์ดตายเบิร์ด
เซเนียลตาย
ไอตัวนี้อ่ะ
save ก่อนดีกว่า
เออทันเดอร์เบิร์ดไหมล่ะ
อืม
เฮ้ย
อ้าวมาหลอดรับนี่ว่ะ
skill คีล่ามันช่วยได้ป่าวะไม่รู้อะ
ไม่ได้อะ
ตีพิลาทะลุทะลุ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันจะเบิร์ดกู
รู้
ทะลุเลยอ่ะถ้าหลบเอาล่างโยกมากลางได้นะ
เอาของดีกว่า
มีคลองแล้วเว้ย
เฮ้ยตัดได้
ไม่สวย
เอากลางเอากลางได้เอากลางได้ มีหน้า เอากลางก่อนได้เอากลางก่อนได้
ขอฟ้าได้พี่
เอาเลยเอาเลย
เอามาก่อน
โอ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยออกมาออกมามาตีของเลยออกมาออกมา
ด้วย
เฮ้ย
รอดรอดดิ
รับรับไม่ได้แล้วพี่รับไม่ได้
โอเคโอเค
อย่าพอแล้วซีเนียลพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
อินโดบวกสุด
ช็อกโกแลตรอดแล้ว
มาไปอยู่
ไป
อินโดเอาสุด
ตายตายตาย
อันนั้นแหละ
ได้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 
ไอตัวนี้ตัวนี้ต่อเลย
สวย
ไม่
ต่อเลย
ดึงเดี๋ยวทำกลางไว้ให้
ถึงไม่ถึงไกลไปไกลไปไม่ถึงไม่ถึง
แม่งบ้าข้างจัด
จะบุกต่อได้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบนมา
ตาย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  ตายแล้วเอ้ยเอ้ย
ตีกลางนะ
โอ้โห
ไม่ทันวะ
ไม่ทันไม่เป็นไร
เดี๋ยวทำบนมาให้
ตัวเลนไม่เอาไหลนะตัวเลนอะแต่แต่ไหวอยู่นะดา damage เราไหวนะอืมไม่ได้แรงแบบ ยิงเลยได้ได้เรื่อยๆอืม
บนมีบนมีบนมีเวฟนะ มีมีหน้าด้วย
เกือบตาย
เลนเจ็บหนัก เลนลี
กลางมีอดูอินมา ทีนี้ฟิก
อุ้ย
นี่ไปตีของมัน
ย่ำกระหม่อม
เกียบตีเกียบตีเกียบ
ย่ำกระหม่อม เอามังกรได้นะ
เอาล้าได้บอกว่าวะ มังกรหรือล้าก็ได้
เอาเอาเอาได้เลย
มังกรมังกรเอาแรงวะ
สองบัฟไหวปะ
ไหวอยู่
ไม่ไหวนะถ้ามันมาถ้ามันเล่นมา
เอาดูมันแทงมาเอาดูมันแทงมา
งั้นงั้นปล่อย
แอม
งั้นเปิดก่อนละ
ปล่อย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 จากดาร์กเอาเอากรเอากร ปล่อยจากดาร์กเอากร
เอ้ยเอาได้นะ
เอ๊ะดูดู
เออ อะไร
เอาดูอินก่อน
ดูตัวนี้บ้าจัด
บ้าบ้าบ้า
โลเอาสุด
ดูอินก่อนอันติแล้ว
เอาได้ เอาซีเนียลก็ได้นะซีซีเนียลขวาตัว
จับจับอะไรก็ได้
ไม่มีสกิลอ่ะ
ใกล้ๆก่อน
โอ้ยยังไม่ถึงว่ะ
เอาตัวใกล้ๆก่อน
บอกมันก่อนก็ได้
มีหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาลงมารับอ่ะเดี๋ยวรอรอดู
มันจะมีมันจะเอาลงมา
เอ๊ะรอดูตรงนี้ได้นะซีเนียล
บนมันติดเว็บบนนะ
ตัวเรนอยู่กลางตัวเรนอยู่กลางซีเนี
ปั่นละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดินดักโจ๊กเกอร์
ยลอยู่นี่
เทเนียลได้ปะ
ไม่อยู่เกี่ยว
มีตัวเลนแนวขวาตัวเลนแนวขวา
เล่นได้พี่เล่นได้ปะ ตัวเล่นเจ็บตัวเล่นเจ็บ
โจ๊กเห็นไหมวะ
เฮ้ยตัวเลนตัวเลนสไลด์สไลด์
เอ๊ะดูเห็นตัวเลนมั้ยน่ะ
เห็นเห็นเห็นไม่มีอันติ
หมดแล้วตัวตัวเลน
ผมดักอยู่ ไอ้เหี้ยแฮกแมปปะเนี่ย
ครับ
ไม่กล้าเล่นว่ะ
เอาเลย
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวรอดักอดูอิน ดูอดูอินมานะเห็นปะ
จับได้นะ
เอ้ยดูดูดูผมนะ
เห็นปะเห็นปะ
อืม
จับแน่เลย
ดูพี่ดู
อุ้ยตายเหรอ
ตายตายตายดูอินตาย
ตายละอาดูอินตาย
เฮ้ยโจ๊กฟิกโจ๊กฟิก
อุ้ย ได้พี่
ช็อก
อีกแล้ว
ไอ้มีหน้าฟิกแล้ว
ดัก
มีหน้าฟิกแล้วมีหน้าฟิกแล้วสิบนาทียี่สิบ
ไปเลย เอาปนเลยทำกลาง
ไว้ลอย
ได้เล่น
มังกรต่อนะ
กลางเขี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เก็ตไป standby เลย
เดี๋ยวรอรอเคลียร์ล่างให้
เก็ตดักไอขวาไหมให้หน่อยดิ เผื่อโดนเผื่อจับได้
จับ
พาแม่ง
โผล่กลางสาม
เดี๋ยวรอดูตรงเกตอ่ะถ้าเกตมันเจอตัวอะไรจับได้เลยนะเว้ยขวามืออะพี่รอซ้อนอยู่
มีหน้าไปก่อนนะติดเว็บบน
มันติดเคลียร์ล่างมันติดเคลียร์ล่าง
เออมึงรับอะไรข้างบนอ่ะ
ฝั่งมันต้องรับล่างสี่ตัวเลย
ตรงนี้ห้าแล้ว
เกตมันเกตมัน
ห้า
หาดักดักเดินบีบก่อน
มีหน้าไปนะระวัง
เออหาดัก
เคลียร์กลางไว้ได้เอาเคลียร์กลาง
ไม่ได้
อย่าดันบนยาวเอ้ยมีหน้าอยู่นี่มีหน้าอยู่นี่
ไว้ก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวไปจับมีหน้าไหวปะ
หนึ่งหนึ่งกับมีหน้า มีหน้าไปแล้วน่าจะพุ่มแดง
รอดู
โจ๊กเกอร์อันเตียนะ
ถ้าจับเรียกเรียกอันติเซเนี่ยครับ
เอ้ยจับจับกลางนะจับกลางนะน่ะ ได้ได้หมดเลย
ตามบนมาให้แล้ว
ดูเสียละ
ตัวเรนโดนโป๊กเจ็บอยู่
โจ๊กเกอร์มุดมุดพุ่มนะเว้ย โจ๊กเกอร์มุดแถวขวานะเว้ยระวังนะ
ตัวเลนเจ็บมาก
บนเข้า ล่างก็จะเข้า
ไปล่าง
พี่บนนะ
คลองยังมีนะเว้ย ไม่ต้องฝืนก็ได้นะมีคลองอยู่
เฮ้ยอันนี้แปะมั่วนะเนี่ยปาดได้
ไอเนี่ยลง
ลงแล้ว
เล่นล่างได้ป่ะไหวปะวะ
ไหวไหวทีเนี้ยลงแล้ว
มีคลองด้วยเนี่ย
มีคลองนะ
จับได้
จับแม่งเลย
จับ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 ไว้ก่อนตาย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 
เอาตัวจับก่อน
เจ็บเป็นเจ็บ
กลางเข้ากลางเข้าดูกลางหน่อยดูกลางหน่อย
กลางเข้ากลางเข้า
จบได้จบได้
ระวังฟิกคอนะระวังฟิกคอนะ
เดี๋ยว ตีกลางให้ตีกลางให้กลางแตกแล้ว
ล้างให้ล้างให้
โจ๊กตายโจ๊กตายโจ๊กตาย
เอามีหน้าก่อนมีหน้าก่อน
ตีตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่เมกาคิวไม่แน่สัส
เฮ้ย เป็นกลับหลัง
หลบดิจิตอลเด็กเก็ตแบ็ก
รอ ตูเลนยังไง
โอ้ยคีหมดทำบนมาให้
คลิปหมดคลิปหมดคลิปหมด
ยังไง
ออกมา
ทำบนมาให้
ไว้อะไร
เรียบร้อย
แล้วบนบนมาบนมาบนมาตีบนตีบน
เอาเลยตูเลน เฮ้ย
ตีบ้าน
เรียบร้อย